เสียวขาเสียวขาเลยครับทุกคนเสียวขาเลยครับผม เอาจริงๆผมมีความแอบกลัวนะครับกับความสูงดูทางขึ้น น้องเขานั่งนิ่งมากเลยนะเหมือนแบบ อันนี้เราเจอรถสวนคันแรกนะ
เกือบฟาดหัว
มันไม่ไหลอ่ะ
แล้วคุณนั่งไรให้มันไหลอ่ะ
เออคุณว่าน้องขายันนี่ใช่ไหม เขานั่งแล้วไม่ไหลวะทำไมผมนั่งแล้วแบบผมมันไหลตลอดเลยวะ
คุณนั่งไม่เต็มตรง
<laughs>
เหรอ
หนูนั่งไม่เต็มตูดหนูยังไม่
แล้วไม่คุณไปจับข้างหลังอ๋อ
ให้แม่ถ่ายคิดเนี่ย
อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับลูก
อยู่ที่
เราจะไปไหนหรือเปล่า
โอ้ทางมันจะเป็นแบบคดเคี้ยวอยู่นะ
จับไว้ดีๆนะคะไว้กิน
จุดแรกเราไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าเย็นแล้วค่ะ
เย็นแล้วใช่ไหม
เราจะไปดูพระอาทิตย์ตก
อ๋อวันนี้เราก็คือผมแผนมานะครับคือหวังว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตก เท่านั้นเองนะแล้วเดี๋ยวเช้าอ่ะ เต็มรอบ เช้ารอบแรกเรากี่โมง
ตี 5ค่ะ
ดิวกันไว้ไหมเช้าพี่ขึ้นนะ
เช้าพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ นี่ถึงหรือยัง
ไปเที่ยว
เอาไปเที่ยวเหรอ
เป็นจุดชมวิวแล้วก็หินสามวาฬฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อแล้วเราควรไปทางไหนก่อนเราไปจุดชมวิวก่อนไหมเพราะเดี๋ยว
บอกไปหินสามวันก่อน
เอาไปหินสามวาฬก่อนใช่ไหมแล้วเราจะไปดู
ทำไมไม่ฟังไกด์
<laughs> แล้วเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกไหม
พระอาทิตย์ตกจะอยู่จุดสุดท้ายค่ะแต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นจะอยู่ตรงหินสามวาฬ
อ๋อ ถ้า เดี๋ยวพาดูแบบ ยาวๆนะครับไหลๆเลย
เดินไกลไหมครับ
เดิน100 เมตร
อันนี้จุดแรกเป็นหินสามวาฬ โอเค
เราถ่ายรูปกับซุ้มตรงนี้
ก็ตอนนี้เราเดินผ่านป้ายมาแล้วนะครับข้างๆก็จะเป็นป่าไผ่นะ ถ้าใครไม่เคยมาก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้คนจะเยอะนะครับ คนกำลังเดินออก เดี๋ยวเราตอนนี้เป็นจุดแรกก็คือหินสามวาฬ นี่ เป็นอย่างนี้เลย
ตรงไปเลยนะคะ
โอเคครับ วานพ่อครับอันตรายนะครับมีจุดนั่นก็คือหมุดห้ามเดินนะครับตอนนี้ไกด์เราก็จะแยกไปถ่าย อีกที่หนึ่งให้นะครับก็คือถ่ายมาข้ามมา
มัน
อันนี้จุดห้ามนะครับ
เหมือนว่าเลยอ่ะ
จับมือกัน
โอเคนะครับ โอ้ มันจะเป็นลานยาวๆไปนะครับ
เราไม่รอไกล
ไกด์
พี่เขาอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อพี่เขาอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ โอ้ย ถ้าใครกลัว ความสูงก็เดินตรงกลางๆไว้นะ
เดินมาเดินมาร้อนละทีนี้
โอ้ เสียวขาเสียวขาเลยครับทุกคนเสียวขาเลยครับผม เอาจริงๆผมมีความแอบกลัวนะครับกับความสูงแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันรู้สึกยังไงนะขอ มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนิดนึง ก็จะเดินไปตรงนี้นะครับผมต้องจับเลยอ่ะ
ของเล่นเลยอ่ะ
โอ้
ยืนแค่ตรงนี้ยืนจับมือกัน
นี่ครับ น่าสวยนะครับได้
ไป โทรอะไรไม่มีเน็ต
เอาไม่มีเน็ตอ่ะ
ถึงก็เปล่าไม่รู้
ถึงดิซูมได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเน็ตถึงหรือเปล่า ที่มองเห็นอะไร